ちっちゃい。
สุดยอด
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับตูนช่อง pickytoon นะคะ วันนี้ตูนจะมาโชว์กิจกรรมที่ตูนทำกับหลานๆนะคะ ช่วงวันหยุด หลานสาวคนกลางของสามีตูนค่อนข้างใฝ่รู้เรื่องอาหารมากนะคะ
黄身だけ使うんだって。
ชอบการเรียนรู้ชอบการทำอาหาร วันนี้ตูนก็เลยสอนการทำขนมโตเกียวแบบไทยๆให้หลานสาวหลานสาวนะคะ ก็ให้ให้ทำเองเกือบทุกอย่างเลยนะทุกคนตั้งแต่ตอกไข่
殻、殻どこに
เราให้เขาลองผิดลองถูก หลานคนกลางอายุประมาณหกขวบนะคะ เริ่มแรกเราก็เตรียมน้ำตาลแล้วก็ไข่ ไข่เราจะใช้เฉพาะไข่แดงนะ แต่ตูจะไม่ลงรายละเอียดสัดส่วน ทุกคนสามารถไปดูได้ในวิดีโอการทำขนมโตเกียวนะ
負けた。
โอเค
負けました。
うん、
頑張るぞ。
กิจกรรมเหล่านี้เป็นกิจกรรมการเสริมพัฒนาการของเด็กๆนะทุกคน ถ้าสมมุติมีเวลาก็ควรจะให้เวลากับเขาในการพัฒนาแต่ละด้านที่เขาสนใจนะคะ เราอย่างหลานคนกลางอย่างเงี้ยชอบการทำอาหาร
考える。
เราก็จะพัฒนาด้านนี้ ส่วนหลานคนโตผู้ชายชอบแมลง ตอนเย็นแม่เขาก็พาไปเดินดูแมลงนะคะ ไปเดินส่องแมลง และสิ่งสำคัญเลยเวลาเขาทำได้ดีนะคะ เราต้องชมเขาเพื่อให้เขามีกำลังใจในการทำ เป็นแรงกระตุ้นกับเขานะคะเพราะว่าแม่สามีตูนเป็นเป็นครูสอนอนุบาลท่านบอกมานะคะ
選ぶのが良くなかったな。
ว่าเราต้องแบบชมเขาบ่อยๆ
はい。オッケー。ゆっくりゆっくり。あ、うん。はいはいはい。お、そうそうそう。おー Good job. 上手上手。
次。
เราก็คนไข่กับน้ำตาลให้เข้ากันนะคะ แล้วก็จะทยอยใส่
そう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 。
ตัวนี้ ตัวในหม้อนี้ก็คือนมกับเนยตุนทำการตั้งเตาไว้นะคะ
重っ。
แต่ไม่ได้ตั้งให้ร้อนนะคะ ตั้งแค่พออุ่น พอเนยละลาย แล้วก็หยุดพักเขาไว้ จากนั้นตูนก็จะใส่แป้งอเนกประสงค์ลงไปเพื่อทำให้เขาเป็นครีมคัสตาร์ดนะ ให้เขาหนืด ตัวแป้งจะทำให้ไข่นมแล้วก็ส่วนผสมต่างๆหนืดขึ้นนะคะ
ねえねえ、図鑑員がおるん。
เป็นสารทำให้
図鑑員がおりまへん。
ทุกอย่างเข้ากันนั่นเอง
もうもう。
ก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันก่อนที่เราจะใส่นมลงไปนะ คำเตือนก็คือนมเราต้องตั้งไว้ให้เขาเย็นพอประมาณก่อนนะคะ ทุกคนห้ามใช้นมร้อนเด็ดขาด
一回切ろうか。
ทยอยใส่นมที่ผสมกับเนยลงไปทีละน้อยๆนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน ถ้ากล้องสั่นไปสั่นมาต้องขออภัยด้วยนะคะ คุณตากล้องไม่ค่อยได้โฟกัสพวกตูนสองคนเท่าไหร่ คุณตากล้องโฟกัสอยู่ที่หลานชาย หลานชายก็อยู่ข้างๆสามีเนี่ย หลานชายนั่งเล่นเกมอยู่ข้างๆสามี หลานชายก็ก่อกวนสามี คุณตากล้องตลอดเวลาเลย บ้านพี่สาวสามีก็จะค่อนข้างเป็นระเบียบหน่อยนะคะ อย่างหลานชายคนโตชอบเกมก็จริงแต่เขาจะให้เล่นแค่วันละชั่วโมงเท่านั้นจะเซตตั้งค่าเกมแค่วันละชั่วโมง
僕何も知らないの。
ถ้าเกินหนึ่งชั่วโมงไปตัวเกมตรงนั้นนะก็จะเล่นไม่ได้แล้วนะคะ
なんでおらんの？
หลานก็จะมีเวลาแค่ชั่วโมงเดียวในการ enjoy กับเกมเท่านั้น แล้วก็ไปหาทำกิจกรรมอย่างอื่นนะคะ
あとおらんで。
หลังจากที่ผสมส่วนผสมทุกอย่างแล้วเราก็เทกลับคืนใส่หม้อเพื่อไปตั้งไฟอีกรอบนึงนะคะ สาเหตุที่เราไปตั้งไฟคืออะไร ก็ไปทำให้เขาสุกนั่นเอง ทำให้เขาหนืดขึ้นเนาะ
Let's heat heat again.
อย่างหลานอายุ หกขวบเขาก็
After it getting hot, it will
สามารถทำได้ แล้วนะคะ
it will be
เพราะว่าเราให้เขา ปฏิบัติจริง
sticky soon.
ให้เขาเรียนรู้
Mm.
โดยการกระทำ แต่ว่าโดยมีผู้ใหญ่คุม
This time sweet. Okay.
เราก็ได้คัสตาร์ดเสร็จเรียบร้อยแล้วจากนั้นเราก็จะไปทำให้เขาเย็นเพื่อให้คัสตาร์ดเซตตัว
はい。怖い怖い怖い。
一個でいい。
สำหรับแป้งโตเกียวเราก็ใช้แบบง่ายเลย รอบนี้เราจะใช้แป้งแพนเค้กสำเร็จรูปนะ
Pancake flour
ตุนใช้ประมาณหนึ่งห่อ
is mixed already.
เราก็ผสมตามสัดส่วนที่ข้างซองบอกไว้
If we mesh ไม่เอาหรอ
We don't need.
แต่ว่าเราจะเพิ่มนม
Why?
ที่ประมาณ ห้าสิบมิลลิลิตร เพิ่มให้เขาเป็นน้ำมากขึ้นนะคะ
Mm.
Lazy เหรอ
รอบนี้ตุนให้ คุณสามีเป็นคนสอนหลานบ้างนะคะ
And then
เพราะว่า
and then
เขาจับกล้องสั่นไปสั่นมา
ทำ
ตุนก็เลยมาจับกล้องเอง
牛乳は
あっくん貸して。
英語で何ですか？
ミ
カホ。
英語で。え、え、牛乳。
うん。
うん。Milk.
Milk. Yes.
混ぜていい？
Little by little.
ゆっくりな。
はい。ゆっくりゆっくり。 And egg. One egg.
い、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 い。
Mix. Let's mix. Yes, そうそうそう。
はい。
で。
ตุนเพิ่มนมจากสัดส่วนประมาณ ห้าสิบมิลลิลิตร เพราะว่าอัตราส่วนนี้เป็นอัตราส่วนข้างซองจะเป็นอัตราส่วนสำหรับแพนเค้ก
こうし。
แต่ว่าเครปอะเราต้องการให้เขาเหลวกว่านี้นิดนึงนะคะ ขั้นตอนนี้อาจจะยากเกินไปสำหรับหลาน ตูนก็เลยจะเป็นคนทำการลงแป้ง แล้วก็ให้หลานทำการลงไส้คัสตาร์ดนะคะ ให้เขามีส่วนร่วม ออเดอร์ขนมโตเกียวรัวๆเลย พี่สาวสามีก็มารอทาน แม่สามีก็มารอทาน หลานๆก็นั่งรอทานหมด ทุกคนชอบมาก confirm นะคะ ญี่ปุ่นชอบขนมโตเกียว ยืนยันความอร่อยจากหลานสาวคนเล็กนะคะ มานั่งกินอยู่ข้างๆเตาตุนเลย จ้องรอ
ちっちゃい。
สุดยอด ฝากกดปุ่มติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ตูนด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณมากค่ะ Good luck!